สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Unicat Gaming นะคะ แล้วก็เกมใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆกับ Pokémon Legends Arceus ค่ะ วันนี้เราก็มา อ๋อ เลือกก่อน นี่หัวออกน้ำเงินน้ำเงินดีกว่า ลืมตาขึ้นมา นี่เราอยู่ในฝันหรือเปล่าเนี่ย ออยโทรศัพท์ปลิวไปแล้ว ใครขโมยโทรศัพท์เราไป โอ้ โปเกมอนในตำนานหรือเปล่าทุกคน ตัวนี้เท่มากเห็นตั้งแต่ teaser แล้วแบบอยากได้ เท่จริงๆ ตื่นได้แล้ว เฮ้ย มีน้อง3ตัวมาปลุกเราทุกคน โอ้ โปเกมอน แรกเริ่ม 3ตัว เฮ้ย เอาจริง เราเลือกตัวไหนดีอะ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลย อยู่ดีเราก็มาอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง เราตกลงมาจากฟ้า เรามาอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง โอ้โห เราแบบแต่งตัวเหมือนจะไปทะเลเลยทุกคน ไม่ ฉันไม่มีบ้าน ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ฉันน่าจะอยู่รอดนะ ในที่อย่างเนี้ย อ่ะ งงกันไปหมด เฮ้ย เฮ้ย น้องเรียกหาเราแล้วทุกคน โอ้ โห เท่ทุกตัวเลยอะ เลือกไม่ถูก อ้าว เขาไปจะแล้ว อ้อย มา เดินสำรวจ นิดนึงก่อนที่จะไปตรงนั้นนะ นี่หรือคือโลก Open World ของเหล่าโปเกมอน โอ้โห นี่สินะ เก็บได้ไหมอ่ะ ยัง <laughs> โอเค ไปตรงนู้นเลยก็ได้ค่ะ ตรงนั้นมีแสงอะไรก็ไม่รู้ นั่นมันโทรศัพท์เราหรือเปล่า ใช่จริงด้วย โทรศัพท์เรามาอยู่ตรงนี้นี่เอง เก็บดีรออะไร โป๊ะ เอา ไม่ได้เก็บแล้วมั้ง เก็บ โปเกมอนให้ครบทั้งหมดใน ดินแดนแห่งนี้เหรอเนี่ย โอ้โห ไปต่อเลย นี่ไงโปเกบอล ใช้ขว้างใส่โปเกมอน เพื่อจะจับมัน โอ้ เราได้มา50ลูกเลย โอ้ ใจดีจัง ขอบคุณค่ะ 50 ลูก กด Z เพื่อเตรียมขว้าง แล้วก็เล็งไปที่โปเกมอนนะ แล้วก็ปล่อยปุ่ม ZR เพื่อโยน ฮึบ ไอ้มันอยู่ตรงนั้น ไหนลอง ZR เล็ง เล็ง เบี้ยวไปนิดนึง ขยับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราไกลไปปะ ลอง ปล่อย ยังไง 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 เอ้ย ตัวแรกของเราทุกคน เฮ้ย เราจะไปรอดไหมเนี่ย เกมนี้ เรายิ่งเล็งไม่ค่อยแม่นอยู่ เอาต่อ ไปตรงนู้น โอ้ยนอน ขอ อ้าย มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว ใจเย็นใจเย็น มันแลบลิ้นให้เรา ไป นอน เรียบร้อย ตัวที่สอง เหลือตัวสุดท้าย อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นู่น ไป ลองแบบ ไม่ให้มันเห็น โอ้โห ไปแล้ว นะ ไปตรงนู้นแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย มันเห็นแล้วทุกคน อุ้ย เบี้ยว โอ้ ได้อยู่ <laughs> ไม่ได้อะ เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ ครบ3ตัวแล้ว อวดโทรศัพท์ เรามีภารกิจไง ภารกิจที่จะหาโปเกมอนให้ครบ นี่ฉันเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วนะ รู้ไว้ซะ ฉันขอเข้าไปในเมืองนี้ ไป นี่ไง แขก VIP เอ้ย น่ารัก เป็นหมู่บ้านที่มีความ ญี่ปุ่นสมัยก่อนมากๆ ไปเลยจ้า ฮึบ พาทัวร์ พาทัวร์ ให้เรารออยู่ในโรงอาหาร ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว <laughs> แผนที่เมือง เฮ้ย มันจะมีบอกตำแหน่งว่าเราต้องไปไหนต่อ นี่ไง ที่ขึ้นมาด้านซ้าย เดินตามไปเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาเจอคุณลุงคนนี้นะคะ ไม่น่าไว้วางใจ เราไม่ต้อนรับคนต่างถิ่น ที่นี่สำหรับคนในหมู่บ้านเท่านั้น โอ้ เฮ้ย นี่ฉันจะมาเป็นเพื่อนช่วยเธอสำรวจโปเกมอนไง ต้อนรับฉันเถอะ เฮ้ย เราอยากจะ join ทีม Galaxy Expedition เพื่อจับ 3 โปเกมอน 3 ตัวนะคะ <laughs> แบบไม่เข้าเลยชุดไม่เข้าเลย กับเสื้อทะเลของเรา อยากได้ชุดเท่ๆแบบเขาว่างอ่ะ มาดู ภารกิจแรกของเรา ศาสตราจารย์มาหาเราพอดี เราต้องผ่านบททดสอบก่อน เราถึงจะเข้าร่วมทีมได้ โอ้ย มาแล้ว โอ้ โปเกมอนเริ่มต้นของเรา ถึงเวลาต้องเลือกแล้วสินะ ตัวไหนจะเป็น partner ของเรา แล้วก็ช่วยเราสู้กับโปเกมอน เลือกไม่ถูก โอเค หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ที่เราลังเลอยู่นานว่าเราจะเลือกน้องตัวไหนดี แล้วแคทตัดสินใจว่า นี่ ฉันเลือกนาย ออสวอต ถูกต้อง มาเป็นคู่หูฉันเถอะ ทุกคนคือตัวนี้ร่างสุดท้ายเท่มาก แบบเท่สุดๆ ตอนแรกลังเลตัวนี้กับตัวไฟนะ แต่เราเลือกตัวน้ำละกัน เรียบร้อยน้องมาอยู่ในโปเกบอลแล้วแหละ ฮ่าโปเกมอนตัวแรกของเราค่ะน้องจะเป็นธาตุน้ำ แล้วก็ร่างสุดท้ายมันจะเป็นธาตุน้ำผสม dark ก็เทอยู่ ไม่ต้องเสียใจนะน้องสองตัวที่เหลือ <laughs> เราไปเห็นที่คนอื่นเขา โหวตกันมา คนน่ะ ชอบ โปเกมอนไฟมากสุด แต่เราเลือกน้ำไปก่อนละกัน